บทสวดมังคละสุตังเสวนาจะพาลนพานังปฏิจาันจะเสวนาปูชาจะกปูชนิยานังเอตมังคลมุตมังปฏิรูปะเทสาวาสจะปุเพจ,จะกะตะปุญญตาอัตตะสัมมาปณิธิจ,จะเอตมังคลมุตมังภาหุสัจจัจสิปัญจักมินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจจยาวาจาเอตมังคลมุตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตะทารสะสังขโห อนาคุลาจะกามันตาินตมังคโลมุตมมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตการันจะสังฆโหอนวัชานิกรรมานิเอตมังคโลมุตมมังอารตีวิรติปปามัชะปนาจะสันชโมปะมาโทเจธรรมีสุเอตมังคโลมุตมมังคารภูจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญยุตตาการินะธรรมะสวนังเอตมังคโลมุตมมัง ทันติจะสวะจัสตาสมนานัณัจจะทัศนังกาเลนะธรรมะสากัจฉาออตมังคโนมตังสพโปจะพมะมจริยญจะอริยะสัจจานะทัศนังนิพานะสติขริยาจะอิตมังคโนุตมังพุทธะโลกธรรมีหิจิตตังยัสะนักบปติอาโสกังวิจชังขีมังเอตมังคโนมตังเอตตาทิสานิกตวานะสัพพะทะมัปนาชิตาสัพพะทะโสติงขัจฉันติทันตสัง มังคลโมตตะมันติบทสวดรัตนผลิตยังกิตจิวิตังอิทวาหูรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังณโนสมังอธิตถาคตีนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอตนะสตีนะสุวติโมตุขยังวิลาคังอวตังปณีตังเจตทชขาสัยมุนีสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสมัติกิจิอิทัมปิธเมรัตนังปณีตังเอตนะสตีนะสุวติโมตุ ยํพุธธทธเสตโธปาริวันณยีสุจริงสมาธิมานันตะนิกันชมาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิทัมปิทัมเมรัตะนังปณิตังเอเตนะสัจจตนะสุวติโหนตุเยปุกรลาอัตะสตังปัสสตาจัตตาริเอเตานิยุคานิโหติเตทะคีเนยยาสุขะตัสสะสาวกาเอเตสุ ทินานิมหาพลานิจิัมปิสังเครตนางปณีตังเอตินะสจีนะสวัติโัตุเยสุปายุตามรสาทัพหีนะนิกาวิโนโคตะภาษาสนามหิเทปฏิปตามตังวิไคยหะลัทธามุทานิพุติงพุชามานาอิทัมปิสังเครตนางปณีตังเอตินะสทีนะสวัติโัตุขีนังบุรานังนวังนัถิธัมภวังวิรตตจิตตายติเกพระวัสิงเตขีนะพีชา อวิรุหีชันทานิปันติทีรายะทะยะถายยปัติโปอิทัมปิสังเครัตนางปณีตังเอตินะสเจนะสวัตถิโมโตุบทสวดธรรมบทสหสวรรค์อัตตาหะเวชิตังเสยโย,ยยาจายังอิตราปรชาอัตตะทันตสาโปสสะนิจังสัญชาตตาจาริโนนิวะเทโวนัันทโพนาโมาโรสหะพามุนาชิตังอปะชิตัง จันยิราสทถารูปัสสาจันตุโนโบทสวดเกตสปุตตะสูตรภาสีตามิทังตินะพระววตาชนตรระตาปัสตารหัตาตัมมาสัมพุทเทนะเอตะตุมเหมาอนุสวนมาปรัมมะปรายมาอิติกิรายมาปิตากะสัมปทานีนมาตะกะหตุมานายะคขะหนมาอากาลปะอิวิตะกีนมา ติธินิชานักขันติยามาพัพพารูปะตายามาสามโมโมคารุยะธาตุเมเหอัตนาวะชาเนยยะอิเมธรรมาปกุสลาอิเมธรรมาสาวัชาอิเมธรรมาวิญโยคราอิตาอิเมธรรมาสามัตตาสมาทินาอหิตายะทุกขายะสังวัตติอัตตาตุมเหปัชาะเหยยะธายะธาตุมเหอัตนาวะชาเนยยะาอิเมธรรมา ุสราอิเมทะมาอนัววัชชาอิเมธรมาวินยูปสสัทธาอิเมรรมาสมัตตาสมาธินาอิตายะสุขายะสวัตตันติอัตฐตุเมเหอุปะสัมปจชะวิหะเลยยาถาติบทสวดอุปนิยสูตรอุปนยิยติชีวิตะมะป,ปะมายุงชรุปะนิตสะนสันติตานา เอตังพยังมะณีเปคามาโนปุญญานิกชยิราถะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตามะปะมายังเจดุปะนิตสะนัตสติตานาเอตังพยังมรณีเปคามาโนโลกามิสังปัชหิสันติเปโขกุทะกายีนะสังชมวาจายะกุทะเจตสาตังตสะเปตสะสุขายะโหณติยังชีวามโนประกาโรติปุญญงธโมฮเวลัคติธรรมะจาริงธโมสิจิโน ทุคะมาวะหาติเอสานิสังโสูตเมสุจินเนทุุขติงคัจฉติธัมมจารีสพีสังคารานิจติยธถาปัญญายปัสติอาหานต์ที่เป็นทติทุกขีเอสามโควิสุติยาทพีสังคาราทุกขาติยธถาปัญญายปัสติอถานต์ที่เป็นทติทุกขีเอสามโควิสุติยาสพีธัมมาอนตตาติยธถาปัญญยปัสติอาหนต์ที่เป็นทติทุขีเอสามโควิสุติยา